ในส่วนของร้านขายพันไม้กิ่งไม้ต่างๆก็มีร้านแรกนี่ก็จะเป็นบัวนะคะ เป็นไม้น้ำ แล้วก็เป็นพวกไม้ยืนต้น ฝรั่งหงเปาสือนี่ก็เป็นไม้ที่มาแรงในช่วงนี้นะคะ ขายผลฝรั่งนี่เป็นกิโลบางร้านก็หนึ่งร้อยบางร้านก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่คือเรามาเดินชมในช่วงเย็นๆค่ะ หกโมงเย็นทุ่มหนึ่งราวๆนี้นะคะ ที่งานเกษตรอีสานใต้ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวนที่มาออกร้านขายที่นี่ส่วนมากจะมาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาจากจังหวัดนครนายกก็มี จังหวัดอุบลราชธานีเองก็มีนะคะ ร้านค้าฝั่งตรงข้ามที่ขายกิ่งไม้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะ เรามาดูต้นไม้กันต่อนะคะ ในแต่ละร้านก็จัดร้านน่าชมมากทีเดียวค่ะ ชอบตรงที่ป้ายเขาเขียนนะคะ เขียนชัดเจนด้วยลายมืออ่านง่ายนะคะ นอกจากจะมีกิ่งพันธุ์มีต้นพันธุ์มีต้นไม้ขายแล้วนะคะ เขาก็ขายผลผลิตด้วยนะคะ มีผลไม้ขายด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะขามยักษ์นะคะ มีทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผักสวนครัวไม้เศรษฐกิจต่างๆ มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เวลาที่เรามาเลือกซื้อเนี่ยนะคะ ถ้าใครเลือกซื้อแล้ว ถ้าหลายๆต้นเขาก็จะเอาวางเรียงไว้หน้าร้านค่ะ แล้วก็จะมีน้องๆพนักงานนี่นะคะ ช่วยเอารถเข็น เข็นไปส่งที่รถของลูกค้าเลยค่ะ อันนี้เป็นส้มโอพลอยชมพูนะคะ คล้ายๆกับสีเหมือนกับส้มโอทับทิมสยามเลยนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติหวานมาก ถ้าเป็นไม้ผลส่วนมากก็จะการันตีค่ะว่าจะออกดอกติดลูกติดผลภายในกี่ปีกี่ปีเขาก็จะบอกไว้เลยนะคะ มะปรางหวานลูกใหญ่ เวลาเรามาเดินชมนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็มองไปข้างใน อ่านป้ายชื่อที่เขาติดไว้ เราสนใจต้นไหน เดินตรงไปที่นั่นเลยนะคะ หรือไม่ก็ถามแม่ค้าก็ได้ค่ะ บางร้านก็จะมีต้นไม้แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นค่ะ อย่างมีเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามางานนี้เขาซื้อต้นเมเปิลไปในราคาต้นละ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็บอกแม่ค้าว่าบ้านอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นเขาก็เอาไปส่งไปปลูกให้ด้วยค่ะ ในแต่ละร้านเขาก็เขียนชื่อ เขียนป้ายชื่อตัวใหญ่นะคะ เขียนป้ายสีเหลืองตัวหนังสือสีดำนี่อ่านชัดเจนอ่านง่ายมาก แล้วก็ไปอ่าน อ๋อ ต้นนี้ก็มี ต้นนั้นก็มี บางทีเราก็ อ๋อ ไม่เคยเห็น เรารู้สึกแปลกมากจริงๆค่ะ เห็นไหมคะว่ามีพนักงานเตรียมพร้อมเลยนะคะ ว่ามีรถเข็น เตรียมเข็นต้นไม้ที่ลูกค้าเลือกไว้นำไปส่งที่รถค่ะ ร้านนี้ก็มีน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่อง น้อยหน่าฝ้ายเขียว สะเดาทวาย มะม่วงมันขุนศรี มะม่วงเบาใต้ ละมุดสาลี่ยักษ์ มีภาพผลไม้ของต้นชนิดนั้นๆประกอบให้ดูด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่จัดงานเกษตรอีสานใต้นี้นะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ในช่วงกลางวัน ถ้าหากท่านใดที่อยากเลือกต้นไม้เลือกเย็นๆ เลือกใจเย็นๆ เลือกนานๆ เลือกเอาให้ได้ดังใจที่สุดเนี่ย แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ จะได้เลือกได้อย่างสบายใจอากาศไม่ร้อนค่ะ ทุเรียนหมอนทองก็มีนะคะ สตอข้าว ก็จะมีกิ่งพันธุ์ขายสลับกับร้านที่ขายผลผลิตที่เป็นผลพร้อมรับประทานแล้วนะคะ ถ้าท่านใดรอปลูกเองมีผลผลิตเองออกลูกออกดอกออกผลเองไม่ไหวก็ซื้อเขากินค่ะง่ายดี บางทีก็สนใจแต่ไม่มีที่ดินปลูกอย่างนี้ก็ซื้อเอานะคะ อย่างร้านนี้ต้นมะม่วงก็ติดลูกเล็กๆแล้วนะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าซื้อไปปลูกนี้ติดลูกแน่นอน ร้านนี้มีมะยงชิดทูลเกล้า คนจะซื้อต้นไม้ก็ซื้อไป คนจะซื้อผลไม้ก็เลือกซื้อได้ สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีผลิตผลมีผลิตภัณฑ์มาจำหน่าย เดินมาเราได้กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ต้นนี้นะคะ แก้วพวงดวงใจค่ะ ร้านนี้เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ต้นสูงเลยทีเดียว แก้วพวงดวงใจ ออกดอกหอมทั้งปีเลยนะคะ ดูดอกแก้วเป็นช่อเป็นพวง สวยงามมากทีเดียวค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เราก็ไม่ได้กล้าถามราคาเลยค่ะ สนฉัตรก็มีค่ะ ร้านนี้มีดอกพุดสำหรับร้อยมาลัยด้วยนะคะ พุดร้อยมาลัยมีต่างหากค่ะ ร้านนี้ขายขนุน มีขนุนพันธุ์ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ขนุนเนื้อแดง ส้มโอแดงทับทิมสยาม มะยงชิดทูลเกล้า ส้มโอทองดี ละมุดสาลี่ยักษ์ มีส้มเขียวหวานด้วยนะ มีมะนาวน้ำหอมด้วย เราเคยได้ยินแต่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะนาวเลมอนก็มี มีต้นคร่ามะกรูดด้วยนะคะ น้อยหน่าเพชรปากช่อง น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร มีมังคุดเสียบยอดด้วย ดูผลผลิตที่เขาเอามาขายนะคะ ร้านนี้ขายฝรั่งไส้แดงหงเป๋าสือค่ะ ดูราคากิโลละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งกิโลนะคะ หวานกรอบหอม ลองชิมดูแล้วค่ะ ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าราคานี้ยังแรงอยู่ค่ะ ร้านนี้มีสะเดามัน ส้มสายน้ำผึ้ง อะโวคาโด หลากหลายจริงๆค่ะ เวลาเราไปยืนหน้าร้านเรามองดูอ่านเพลินๆนะคะ อยากปลูกไปหมดเลย อันนี้เป็น อ่า มะไฟหวานข้าวเหนียวดำ แต่ว่าเป็นสีม่วงค่ะ ไม่ใช่สีดำเลยทีเดียวนะคะ ก็แปลกดีเราก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยค่ะ มีลำไยคริสตัล องุ่นบราซิลนะคะ มะนาวคาเวียร์ ขนุนแดงสุริยา จำปาดะ พอพูดถึงจำปาดะ นึกถึงคำขวัญของจังหวัดสตูลเมื่อก่อนค่ะ ตะรุเตาไก่ดำจำปาดะ คนใจพระงามเลิศเชิดสตูล แต่ตอนนี้คำขวัญของจังหวัดสตูลเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิค่ะ เคยทานในเป็นของหวานรวมมิตรนะคะ จะหนึบหนึบอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงพันธุ์ต่างๆ มีเขียนชื่อไว้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าลูกไหนเป็นพันธุ์อะไรค่ะ อย่างเช่นพันธุ์แดงจักรพรรดิก็มีให้ดูนะคะว่าจะเป็นลูกอย่างนี้ ร้านนี้มีมะขามเทศ มะขามหวานนะคะ เวลาที่เรามาเดินชมร้านขายกิ่งพันธุ์ไม้นี่นะคะ อันนั้นก็อยากปลูก อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็งาม อันนี้ก็โอ้แบบอยากได้ไปหมดเลย ที่สำคัญเราไม่มีที่ดินที่จะปลูกผลไม้ต้นไม้ใดๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดมีที่ดินที่ว่างพอก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ มาเลือกซื้อเลือกหากิ่งพันธุ์ไม้ต่างๆในงานเกษตรอีสานใต้ที่มออุบลค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มีไม้ดอกไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ หลายคนก็บอกว่ายังไม่ไปหรอกช่วงนี้จะไปช่วงท้ายๆ แต่หลายคนก็บอกนะ บอกว่าเล็งไว้แล้วจองไว้แล้วว่าจะเอาต้นนี้ พอวันท้ายๆไปดู อ้าว หายไปซะแล้วนะคะ มีคนซื้อไปแล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ